พี่น้องเจ้าไทยเจ้าเหนื
ครับก็กรมการพัฒนาชุมชนเรานะครับได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในการ รณรงค์ส่งเสริม การปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหาร ก็จริงๆเราก็เริ่มมาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับช่วงที่มีการแพร่ระบาดของ โรคโควิด สิบเก้า รอบแรกนะครับเราไป ถอดบทเรียนไปศึกษาแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย ที่องค์การบริหารส่วนตำบลกงธนูนะครับที่มีท่านนายกบรรหาร นวรัตน์หรือท่านนายกแดงนะครับมีปลัดแสงจันทร์แล้วก็พี่น้องคนกงธนูทั้งตำบลเนี่ย ได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริ ที่สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีพระราชทานให้เนี่ยไป ดำเนินการ เชิงคุณภาพในชื่อโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับ แล้วก็ทำให้ตำบลโก่งธนูทั้งตำบลเนี่ย มีความมั่นคงด้านอาหารไม่ว่าจะมีสาธารณภัยมีโรคระบาดมีอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แบบ ให้เป็นความมั่นคงด้านอาหารเฉพาะ ในตำบลของโก่งธนู สามารถดูแลคน ทั้งอำเภอนะครับหรือว่าในจังหวัดของลพบุรีได้อย่างดีนะครับกรมเราก็เอามารณรงค์มาขับเคลื่อนในชื่อของแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกพืชผักสวนครัวสร้างความมั่น